เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยอากาศดี ติดถนน2ด้านนะครับ หลังนี้ต้นไม้เยอะเงียบสงบร่มรื่น แล้วก็มีพื้นที่เหลือไว้ทำประโยชน์ได้อีกเยอะครับ ตัวบ้านเจ้าของรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลัง ติดถนนสาธารณะ2ด้าน ด้านหน้าเป็นด้านยางครับ ด้านหน้าเป็นลาดยาง ด้านท้ายแปลงติดถนนคอนกรีต มีพื้นที่ด้านหลังกว้างครับ พื้นที่ด้านหลังว่างๆนี่นะครับ ตรงเข้าไปข้างในนะครับเป็นบ้านด้านหน้าติดลาดยางด้านหลังติดคอนกรีต พื้นที่เหลือปลูกต้นไม้ทำสวนได้อีกเยอะ ใกล้ตลาดใกล้วัดใกล้โรงเรียนใกล้อนามัย การเดินทางสะดวก เหมาะทำบ้านสวนครับ อยู่ในเขตเทศบาลอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา ตัวบ้านสวยสะอาด พื้นที่เยอะครับ ขายเพียง 1,200,000 บาทนะครับ บ้านสภาพรีโนเวทให้ใหม่ทั้งหลังพร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่ 127 ตารางวา 1,200,000 บาท คุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง สนใจติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ